จ้าเช้าเช้ากับสวนหลังบ้านค่ะวันนี้พอดีพี่เพนเห็นกล้วยล้มก็เลยต้องมาตัดกล้วย แล้วก็เห็นแก้วมังกรสุก ผลไม้ของพี่เพนนะ ดูพริกพี่เพนสิเยอะแยะไปหมด เนี่ยค่ะดูดีไม่ได้มาตัดสักทีจนเขาแตกหมดแล้ว มัวแต่ลืมอยู่นี่แหละดูล้มดิอืม กล้วยไข่นะคะดูดิเสียหมดเลย พี่เพนหนีมัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ได้มาตัดสักที มีดนี้ไม่ค่อยคมนะคะเดี๋ยวไปเอามีดมาสับใหม่ <laughs> มีดไม่คมเอาซะเลย มัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งเลย แล้วก็หามะเขือไปจิ้มน้ำพริกด้วยเก็บทุกวันละค่ะมะเขือต้นนี้ <laughs> ได้ทีละสองสามลูก นะคะกรอบๆสองสามลูกก็ได้จิ้มแล้วเดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งทางโน้นโอ้ต้นใหญ่มากเลย อืม แก้วมังกรสุกตั้งหลายลูก เดี๋ยวไปถามพี่ว่า พี่เคยกับ เมืองหรือเปล่า ฝากพี่สาว ไม่ได้มาเก็บสักทีดูที่มันจะเน่าคาต้นแล้วพี่เพนนี่ มัวแต่อย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นอยู่นั่นแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่รู้แก้วมังกรวิธีเขาเก็บที่ถูกต้องยังไงนะพี่เพนเนี่ย โอ้ อันนี้ทำไมมันอวบอิ่มขนาดนี้ล่ะพ่อคุณ เนี่ยค่ะ ทำไมอันนี้มันอวบอิ่มอย่างนี้ล่ะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวกันนะกัน น้ำเดี๋ยวก่อนพี่เพนขอไปเก็บอันนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาอันนี้ เดี๋ยวไปเก็บทางนู้นก่อนสิ อันนี้เดี๋ยวมาจัดการ มันต้องวางกล้องอันนี้ต้องมาเก็บทางนี้ให้เสร็จก่อน พอจะได้กินของพี่เพนแหละ ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย โอ้ย เนี่ยค่ะเห็นไหม อันนี้เพิ่งปลูก ไม่กี่เดือนเองอันเนี้ยแต่ว่ายกมาทางรากไงยกมาจากต้นตอเก่า <laughs> ดูรู้ลูกอวบมากเลยค่ะ อวบอวบเลย มีแตกอีกไหมครับ พี่เพนออกมาแค่นี้พี่เพนต้องทายากันยุงนะคะทุกคน ไม่งั้นไม่ได้เลย โอ้ เละแล้วเนี่ยโอ้ การเก็บที่แบบ <laughs> มีมดด้วยนะ มันหวานเนาะมดก็มาตอมแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเอาลูกนั้นให้เสร็จสับ มะพร้าวกำลังสวยเลยเดี๋ยววันนี้พี่เพนจะใส่ปุ๋ยมะพร้าวนะคะ ดูมันเน่าโหเอียงแล้วเอียงอีก มีความสุขมากเลยค่ะเช้าเช้า แค่นี้ก็ยกไม่ไหวแล้วได้ตะกร้าหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> ดูพริกพี่เพนเดี๋ยวให้ดูพริกต้นนี้ เออมันจะล้มไปแล้วเนี่ยเห็นไหมคะไม่ได้เก็บสักที ดูดิมันเยอะเหลือเกินดู <laughs> มันเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวพี่เพนขอจัดการไอ้สองลูกนี้ก่อนนะคะนี่เดี๋ยวพี่เพนขอจัดการก่อน ก็ เช้าเช้าพามาเดินเก็บผลไม้หลังบ้านจ้า